ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งยังเป็นเด่นล่างเนาะตามที่บอกว่าเดี๋ยวสิ มาแจกสูตรอีกนะครับ แจกสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวเนาะ2ตัวมา1ตัว เดี๋ยวผมจะบวกให้เบิ่งก่อนเด้อ งวดแรกนะครับ8บวก1เท่ากับ9เพิ่มไปอีกได้9กับ0นะครับ ออกที่39นะ งวดที่2 5บวก7เท่ากับ12ได้2 3ออกที่73นะครับ ต่อไป5บวก6เท่ากับ11ได้1กับ2ออกที่19นะครับ ออกที่19 5บวก6 9บวก6เท่ากับ15แล้วเลข5กับเลข6เลข5ได้นี่เลข5กับเลข6นะครับ ออก19แล้วก็มาออก05เดี๋ยวให้พี่น้องไปจังไปบวกเบิ้งนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายตัวนะบ่ต้องงงดอกเดี๋ยวไอ้ผมสิเขียนให้อยู่แม่สูตรมันก็ได้นะครับ9บวก7เท่ากับ6 7ออกที่56อันนี้มันยังเดินบ่ไกลนะครับเป็นระยะสั้นๆแน่จักหน่อยกระซ่ามัน งวดที่ผ่านมาวันหนึ่งผมบ่ได้ลงให้นะครับ1 2 3 4 5มันเป็นหางวดยังบ่กล้าลง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ7บวก4เท่ากับ11ได้1กับ2นะงวดว่างหันจะออก18นะครับ งวดนี้9บวก9เท่ากับ18ได้8กับ9นะครับ งวดวันที่16 พคเนาะอันนี้เอามาใส่จริงเบิ่งมันสิเดินต่อยเฮาบ่นะครับ แต่จริงไอ้ ผมเฮ็ดตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วว่าแต่บ่ได้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ สูตรมันก็ได้นะครับ10ครั้งที่3บวกหน่วยค4นะครับ10ค3บวกหน่วยค4เดี๋ยวผมเขียนเส้นนี้ไว้ก่อน10ค3คือครั้งที่3นะ บวก หน่วยคอ4นะ เท่ากับเท่าไรก็เพิ่มไปอีก1จังหวะนะครับ สูตรอีกหลายสูตรอยู่ผมบ่ได้ลงให้นะ อันนี้ค่าเบิ่งท่านบันจดเอาก็ได้แล้วก็ไปเฮ็ดเบิ่งเองอันนี้เพิ่ม1ลด1นะ มัน อันนี้สิเป็น3ตัวนะ3ตัวถ้าเกิดว่ามันชนกัน เดี๋ยวไอ้สูตรนี้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งทีหลังนะ ให้พี่น้องเอาสูตรจ้อๆนี่สูตรสั้นๆนี่ไปก่อนนะครับ นี่งวดว่าหันก็ได้ผมจับ มันได้8กับ9เนาะ ผมก็เด่นสูตรก็คือ1 2 3อยู่แล้วของเฮาไอ้4นี่ ตัดออกมาไว้ที่หลังเนาะได้1 2 3ไอ้สูตรของเฮาที่ว่าเด่นสุดๆแล้วก็7 8 9นะครับ จับผมบ่ได้ปักหลักมันก็ได้แค่8 1นะครับเป็นงวดของมหันละ วันนี้มันได้8กับ9อีกนะครับ ได้8กับ9ตัวใดสิมา8สิมาอีกอยู่บ่ เดี๋ยวผมสิเบิ่งดับเลขดับอีกทีนึงนะครับ ไอ้8กับ9เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อยู่ใส่ผมบ่ได้เตรียมไว้ไหม ไอ้สูตรมันไอ้สูตรแต้มนะ ได้8กับ9 8กับ9เฮาก็ไปจับกับ สูตรที่ได้ก่อนมาก็ได้นะครับนะ สูตรที่เฮ็ด มาได้ก่อนหน้านั้น สิมี1 2 1 2 1 2 7นะ1 2 7เอาไปจับกับ8กับ9ก็ได้นะครับ ต้องเบิ่งแต้มเบิ่งอันนั้นมันอีกที่หนึ่งก่อนว่ามันเข้าแต้มบ่ นี่อันนี้ที่ผมเคยลงให้เบิ่งนะครับ ไอ้สูตร แม่สูตรแต่ละสูตร พันบวกพันเพิ่ม1ลด1นะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ที่มักคิดมักคำนวณแล้วก็10ล่างบวก5คงที่นี่ก็ลองเบิ่ง5บวก6เท่ากับ7 1บวก5เท่ากับ6นะเพิ่ม1ลด1แสนบวก10บนนะแสนบวก10บนก็ได้5บวก7เท่ากับ12ลด1แล้วก็บวก5คงที่นะครับ2บวก5เท่ากับ7ได้1 2 7เพราะฉะนั้น7กระเด็นพอสมควร7 8 7 9นะ ก็อย่าว่านะครับ7นี่ก็ได้ จากสูตรนี้ได้8กับ9เดี๋ยวจะมาหาวิธีจับกันนะครับสูตรที่4สูตรที่4นี่ ยังก็ว่ากัน10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่4เนาะ10ข้อ3บวกหน่วยข้อ4เท่ากับ8เท่ากับ9เบิ่งสูตรใดสิหลุดสูตรใดสิมา เอาแต่ว่า18มันออกไปแล้วบ่น่าออกดอกมั้งถ้าสิออกก็น่าถ้าจับกับสูตรนี้นะก็น่าจะเป็น1991นะโควิดยังบ่หายนะเมื่อกี้ก็เกือบเป็นโควิดอ่ะ ผมก็อัดถึง18 19ละหลังจากที่ ออมสินออกไปแล้วก็ได้ ก็พอได้แจวก็อย่างที่บอกพี่น้องอ่ะแหละ ออมสินออก91เนาะ เลขมันออกบ่ต่างกันดอก น่าจะเป็น91 29นะ19 29 78 79ก็ได้นะครับนะ78 79เดี๋ยวจะมาจับกันอันนี้ผมยังบ่ได้จับนะครับเอาเด่นๆแต่ละสูตรมาเบิ่งให้มันชนกันหลายๆก่อน แต่สูตรนี้ก็ได้ ได้1 2 3นะสูตรนี้ก็มี1กับ2แน่นอนว่ามันชนกันที่1กับ2แล้ว1 2 7นี่ชนกันแล้วนะครับ7 7 2 2เดี๋ยวจะหาวิธีจับกันอันนี้ผมจับเล่นๆให้เบิ่งซื่อๆนะยังบ่ได้พี่น้องอย่าเพิ่งไปใส่ใจจุดนี้เพราะปานใดนะ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับสูตรนี้มันก็เดินบ่ยาวเด้ไอ้ได้8กับ9นี่ก็ได้ เพราะว่ามันแต่ว่าสูตรอื่นมันเดินยาวเนี่ยอยู่ หลายงวดเติบอยู่นะครับ สูตรที่ได้1 2 7นี่ก็ได้ งวดว่าหันก็เข้าที่เลข8เลข6เลข0เลข5เอียงของมัน สูตรที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่ก็เพิ่งเดินมาแค่1 2 3 4 5 6งวดที่ผมเฮ็ดจากงวดนี้แล้วจะบ่กล้าลงให้นะครับเพราะว่ามันหางวดมันสั่นไปงวด6ได้1กับ2ออก18นะงวดนี้ได้8กับ9เบิ่งตัวใดสิมาบ่ นะตัวใดสิไอ้เขาวินนะครับ ก็คือจักว่าละมีอีกหลายตัวหลายสูตรเติบอยู่นะครับบ่ทันได้ลงให้นะ อันนี้ก็ไปลองบวกเบิ่งก่อนก็ได้นะ ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วอันนี้มันได้สูตร1นะอันนี้สูตรที่2นี่1กับ2นี่แถว1กับแถว2นี่ ชนกันที่789 789มันออก97นะ สูตรนี้ได้1 2 3อีกสูตรนี้ได้789ออก39อันนี้ผมลองชนกันนะ อันนี้8 6 1ได้5 6 7อันนี้ได้8กับ6เป็น14 4บวก7เป็น13บ่ 8กับ6เป็น14 4กับ7เป็น1ได้1 2 3มันออกที่7 3แล้วก็ออก1 9ก็เข้าของมันนะครับเดี๋ยวผมสิมาจับชนกันให้เบิ่งไอ้2สูตรนี่2สูตร3สูตรพวกนี้ นะวิธีบวกกะเพิ่ม1ลด1บางอันก็ไหลยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวไอ้เพราะว่าผมบ้านได้เตรียมพร้อมปานใด นะครับ15บวก5คงที่นี่ก็ลงให้แล้วเนาะ หน่วยข้อ4เพิ่ม1ลด1อ๋อนี่เป็นสูตรเลขบน สูตรเลขบนเดี๋ยวก็สิลงให้คือกันนะเพราะว่าผมคิดจากกระดาษน้อยๆ เดี๋ยวแผ่นเก่าหายไปใส่บุกระดาษแผ่นน้อยๆนี่ก็ได้ดีอยู่เด้ <laughs> เพราะผมคิดใส่แผ่นน้อยก่อนผมจะมาลงให้แผ่นใหญ่นะครับ100บนคูณ3อันนี้ก็เข้าท่าเป็นเลขบนเดี๋ยวผมหาเลขล่างอีก อ๋อไอ้พวกนี้เป็นชุดเด่นบนนะครับ โอเคนะครับ จังใดเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวผมสิลงสูตร สิว่านั่นให้เบิ่งอีกนะครับแล้วก็สิไปจับเอาตัวเลขเลยพี่น้องยังบ่ได้หยังดอกมื้อนี้ก็ได้แค่ตัวเด่นๆไปเบิ่งว่ามันแม่นตามที่ผมบวกบ่นะครับ10ข้อ3บวกหน่วยข้อ4ซื่อๆนี่ไหมถ้าได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป1แต้มนะครับ ใบตรวจบ้านได้ซื้อมา นี่ นะอันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะ หลัก10ครั้งที่3ก็คือ9หลักหน่วยครั้งที่ ผมเสร็จ1 2 3 4ไปเลยนะ ผมบนหน่วยหนาข้อหนาข้อหลังเด้ ผมนี่1 2 3 4หลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่4ได้9บวก9เท่ากับ18นะครับนี่9บวก9เท่ากับ18ได้8กับ9นะไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็จดสูตรจดหยังไว้ สำหรับผู้ที่หัดคิดหัดคำนวณนะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะให้ผม เปิดตำราเตรียมตัวแหน่จังน้อยก่อนไอ้ผมที่ เอาสูตรแต้มสูตรหยังมาลงให้ครบให้เบิดนะครับ ใจเย็นๆเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ